สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงจ๊อกมาแล้ว
เอาบอกมาไทย
วันนี้เป็นวันฤกษ์ดียามดี ลุงจ๊อกก็จะมาเติมแก๊ส ไปทำธุระกันนะครับ มีผู้ร่วมเดินทางก็นี่ดูเลยครับ ไปด้วยกันครับ ห้าคนครับ ไปเติมแก๊สก่อนนะครับ ตอนนี้ถึงแล้วนะครับ มากันสองสามคัน เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะครับ ไปชิมก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ไปสัมภาษณ์น้องๆ เขานะครับ วันนี้เป็นงานจะมาขอสาวนะครับ ให้กับน้องชายนะครับ ไม่ใช่น้องชายผมนะ น้องชายภรรยาของลุงจ๊อกนี่แหละครับ หรือว่าเมียผมเองนี่แหละครับ น้องชายเมียนะครับ น้องเมีย สุดท้ายแล้วนะครับ ไป ลุงจ๊อกจะพาไปนะครับ นี่ถึงแล้วนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านวังปรากฏ
คิดถึงน้าชัยไหมล่ะเนี่ย
คิดถึง เขาถามหาแล้วว่าเดินเลยเข้าไปไง
อ๋อ โอ้
แม่เท่าไหร่แม่
คนไม่รู้ทางก็หน้าเลี้ยวนะ จะเลี้ยวไปไหนก็บ่ฮู้เกี้ย
เข้าวัด ไปเข้าวัด
เอาละ ลุงจ๊อกมาแล้ว
เข้าวัด วันนี้มาเหมาร้านก๋วยเตี๋ยว
ไม่ไปเติมแก๊ส เจ้า
กินอะไรกันด้วยเนี่ย
แกงใสนี่
แกงใสเหรอ เป็นใส มันจะสีแดงๆ นี่เนี่ย
นี่แหละอร่อย
เนี่ย โอ้ แดงแป๊ดเลย แข็งใส หวานกินอะไรนะ เตี๋ยวไก่
ข้าวขนาดนั้น
กินอะไรเนี่ย ต้มยำ
ต้มยำถ้วยที่สองแล้ว
โอ้โห โอ้
เอาอะไรนะ
เพิ่น
สองเนื้อสมอง
สวัสดีค่ะ มานี่ก่อน มานี่ก่อนเร็ว
หนูเอามานี่มา มาดูดิ มาดูมา เอาเลยมา ให้น้าชัยใส่ให้
อยากไปดู
เส้นเล็กของอาน้อยใช่ไหม
เส้นเล็กของลุงนู่นมีขาวไป หอมมาก
จะมีสองเส้นเล็กหนึ่งเหรอ
นี่ครับว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาว
เส้นเล็กสองเส้น
<laughs>
มีสองรวมของหน่อย
เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์น้องๆเขานะครับ ว่าจะมีความรู้สึกอย่างไรนะครับ
มีสองมีสอง
เดี๋ยวตอนนี้ลุงจ๊อกมาดูก๋วยเตี๋ยวนะครับ ว่ามีเมนูอะไรนะครับ
บอกแม่ค้าแม่ค้า
โอ้นี่น้ำซุปนี่
นี่น้ำค่ะ นั่นน้ำลวก
น้ำลวกอ๋อนู่นน้ำซุปอยู่นู่น แม่นี่ขายมานานนะครับเนี่ย
ขายมาตั้งแต่น้องโอยังไม่ถึง2 ขวบ
ขวบว่าโอ้20 กว่าแล้วนะครับ นี่โอ้โหดูหลักฐานก็รู้นะครับนี่ครับ หลักฐานก็คือ หลังคานะครับ หลังคานี้ไม่ใช่
สองมี
พ่นสีนะครับ หลังคาเนี่ยครับ ควันไฟนะครับนี่ ดูสังเกตดูนะว่านานขนาดไหนนะครับ นี่ ร่องรอยนะครับนี่
มีหลายสีนะมีสีเขียว
ไม่ใช่เขาพ่นสีดำนะครับ หลักฐานว่าคือขายมานานนานมากนะครับ20 กว่าปีแล้วนะครับ นอกจากก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ยังมีน้ำแข็งใสนะครับ ถ้าใครกินใสๆก็ไม่ต้องใส่น้ำแดงนะครับ นี่คือใสแน่นอน มีเส้นอะไรบ้างครับเนี่ยแม่
มีทุกอย่างเลยค่ะ
มีทุกอย่างนี่คือ
เส้นใหญ่มาม่า
มีแล้วอีกมีขายอีก
แล้วก็มีลูกชิ้นต้มยำใช่ไหม แล้วก็ ไอ้เนื้อเปื่อย
ไม่มี
ไม่มีอ๋อ ก็มีแค่เป็นลูกชิ้น
มีไก่มีหมูมีตับ
โอเคครับเดี๋ยวลุงจ๊อกจะชิมก่อนนะครับแต่ก็อยู่ไม่ ไกลนะครับ อยู่ข้างทางนะครับ เส้นทาง น้ำอ่างถึงทองแสนขันนะครับ ถ้ามาจากทางน้ำอ่างนะครับ ขี่เข้ามาก็ถึงบางบ้านบางปรากฏนะครับ จะเจอปั๊มบางจากก็ผ่านปั๊มมาแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะครับ อยู่ทางขวามือขาจากในเมืองมานะครับ ถ้ามาจากทองแสนขันก็อยู่ทางซ้ายมือนะครับ ก่อนจะออก ทางแยกนะครับ นี่ถ่ายเขาเยอะหน่อยครับวันนี้เขาเป็นพระเอกกับนางเอกนะครับ
โดนแล้วโดนแล้ว
ดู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 จะมาเป็นเคยบ้านนี้นะครับ ต้องทำ เป็นพอดีพอดีอย่าเลย เอา วันชัยรู้สึกยังไงนะที่จะมีเมียแล้วเนี่ย
เหนื่อยเนี่ย
เอา จริงๆ นะ เอาจริงๆ
เหนื่อยแล้ว เห็นไหมเนี่ย เออ เห็นก็เหนื่อยแล้วเนี่ย
เอาได้ตังค์ได้เงินได้ทองอะ
ไม่ได้เลยเนี่ย
เออ สัมภาษณ์น้องแล้วนะครับ น้องก็บอกว่า โอเคนะครับ มีก็ดี ไม่มีก็ไม่ได้ เขามันคู่กัน ให้ภาพบรรยายไปนะครับ มากันหลายคนนะครับ บรรยากาศภายในร้านนะครับ
ใครกินแต่ร้อนใครอร่อย
นี่ครับก๋วยเตี๋ยว นี่ อันนี้คือเส้นเล็กรวมนะครับ รวมเลยนะครับ
ถ้วยเท่าไหร่ครับ ราคา
นี่ครับ ราคาไม่แพงนะครับพี่น้อง อยู่ประมาณ 25 บาท 30 บาทนะครับ ถ้าอย่างเดียว 25 ถ้ามีสองอย่างก็เป็น ถ้าไก่ลูกชิ้นด้วยก็จะเป็น 30 บาท ตอนนี้ก็ 25 บาท 30 บาทนะครับ ราคาไม่แพงครับตรงนี้
บอกพิกัดก็ได้
บอกเขาละ บอกเขาละ อยู่บ้านวังปรากฏนะครับ นี่ขายอยู่ที่บ้านวังปรากฏ อำเภอทองแสนขันนะครับ ก็อยู่ไม่ไกลจากแยกน้ำอ่างนะครับ ห่างแยกน้ำอ่างมาแค่ 5-6 กิโลเองนะครับ เดี๋ยวลุงจ๊อกจะขอชิมหน่อยนะครับ ชิมนี่เลยครับนี่ ครับ ไม่เห็นหน้านะครับ รสต้มยำนะครับ รสต้มยำ นี่ครับพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวนี่ ชิมน้ำซุปก่อนนะครับ ครับ ใช้ได้ครับพี่น้อง ใช้ได้ ใช้ได้ น้ำซุปดี
ซอยซอยว่า
ครับ ขอตัวกินก่อนนะครับ
เอาเต็มที่เด้อ
สักครู่นะครับ
จะเกิดอารมณ์ขึ้น เขาก็อยู่กันสองคนเขา เออ อันนี้บ่จักมึงจักกูมึงล่ะ สั่งมาเนี่ย
เออ ดองสองดองกำลังคุยกันพี่น้อง เดี๋ยวลุงจ๊อกก็จะกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ นะครับพี่น้อง กินก๋วยเตี๋ยวด้วยกัน
เหมือนไปเปิ้ลเป้ากะติกแม่ กะติก กะติก ห้องจานห้องเขาก็ละตังเลย น้องเหรอคะ มึงจะไปกินมันใช่ไหม ไอ้ต้มมันกินในห้องน้องนี่ก็ได้เหรอ
เป็นเส้นเล็กรวมนะครับ มีทั้งไก่ลูกชิ้น เป็นต้มยำนะครับ
สูบยาแล้วนะ สูบยา สูบยาแล้ว
ปล่อยน้องลูก ปล่อยน้องนอน น้องนอนเป
ยายนะ ยาปัน แล้ว
ยาพันแม่ ยาตามแมวเนี่ย
ก็โอเคนะครับพี่น้อง รสชาติใช้ได้ อร่อยดีนะครับ อย่าลืมครับ แวะไปผ่านไปผ่านมานะครับ ที่บ้านบางปรากฏนะครับ การันตีได้นะครับ ดูบนหลังคานะครับ ขายมานานนะครับ เจ้านี้นะครับ ขายมานานมาก 20 กว่าปีแล้วนะครับ
มาทำไมยังไม่ได้นะ บอกอันนี้มันแรง อันนี้มันแรง
ที่ยาวไปนะครับ ขอพักแป๊บนึงนะครับ แล้วก็ตามต่อด้วยของหวาน นี่ แข็งใสนะครับ แข็งใส แข็งใสแดงปั๊ดเลยนะครับ
บอกไปแล้ว
เย็นสบายดี
หน้าบ้านเราสามหลัง
ครับ ตอนนี้เข้าเรื่องราวกันแล้วนะครับ การจัดแจงจัดการจะทำอย่างไรบ้าง เดี๋ยวสัมภาษณ์น้องเขาก่อน น้องส้มโอ สวัสดีครับ
โอ้ ยูทูบเบอร์แก้ว
โอ้ มืดจังกันเนี่ย หึ มานั่งนี่
ว่าที่เจ้าสาว
เออ ที่เจ้าสาว ขอสัมภาษณ์หน่อย แล้วไปเจอกันยังไงเนี่ย เจอ
เจอโรงพยาบาลนะคะ
เจอโรงพยาบาล เขาเอาไปทิ้งอยู่ตรงนั้นเหรอ เออ เออ เจอกันที่โรงพยาบาล เจอนานยัง
ตั้งแต่ยายหนูยังไม่เสียค่ะ
อ๋อ ยายเสียละ
เจอพ่อยาย
อ๋อ ตอนนั้นไปเฝ้ายาย อ๋อ ตอนนั้นไปเฝ้ายายที่โรงพยาบาล
ยาย ตอนนั้นโควิดเยี่ยมไม่
สาวใช่ไหม ตาคล้าย
คนคนละหุ่น
อันนี้คนนี้นะครับ คุณแม่ นี่ เราจะไปเป็นดองกันเลยครับ ก็ได้ข้อสรุปแล้วนะครับ ก็ประมาณปลายปีนี้นะครับ จะได้รับข่าวดีอีกแล้ว งานแต่งครับ ขอแสดงความยินดีกับน้องๆ เขาด้วยนะครับ ประมาณปลายปีนะครับ ปลายปี 66 นี้นะครับ เดือน 12 นะครับ ครับ คลิปนี้ลุงจ๊อกก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะครับ จะได้ความบันเทิงนะครับ กับคลิปที่ลุงจ๊อกได้ลงไปนะครับ ชมกันแล้วนะครับ ก็คอมเมนต์ลงมาด้วยนะครับ ว่าให้ลุงจ๊อกปรับปรุงตรงไหน ให้แก้ไขตรงไหนนะครับ ติชมเข้ามานะครับ ลุงจ๊อกจะขอน้อมรับคำติชมนั้นนะครับ เอาไปแก้ไขในคลิปต่อๆ ไปนะครับ คลิปนี้ลุงจ๊อกขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ครับ